เป็นพระที่เดินตลาดมานะครับ ใครสนใจก็ ทักมาเลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก นะครับ อันนี้แบ่งปันเฉพาะ เอฟ ซี นะครับ ราคาไม่แพงนะครับตรงนี้ ไปที่องค์แรกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ได้มาสององค์นะครับ เนื้อเงินกับเนื้อ ทองนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับตรงนี้ ตัวหนังสือจะคมชัดนะครับตรงนี้ มีอยู่สององค์ครับได้มา ไปชมกันเลยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ มี เป็นแท่งนะครับตัวหนังสือ มีรอยซ้อนทับกัน ตรงนี้จะเป็นบล็อกแกะบล็อกสดนะครับ หน้าตาจะคมชัดนะครับ องค์นี้ไม่แพงนะครับ เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ แบ่งปันเฉพาะ เอฟ ซี นะครับ มีสององค์นะครับ องค์ละเจ็ดร้อยนะครับ คู่นี้ ต่อไปก็หลวงปู่ทวดปีห้าเจ็ด รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ เป็นรุ่นปฏิหารย์ร่มเย็นนะครับตรงนี้ ตัวหนังสือเป็นแท่งนับขมชัด เม็ดตาเป็นเม็ดครับตรงนี้ มีตอกโค้ดนะครับ โค้ด เป็นโค้ดช้างครับ ตรงนี้เป็นตัว แปดเก้าหกนะครับ ตรงนั้นจะตอกหน้านะครับ ที่จริงองค์นี้ก็ได้มาสององค์ครับ มี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาขอปิดไปนะครับ องค์นี้เอาไว้ที่ห้าร้อยแล้วกันครับองค์นี้ ไม่แพงครับสำหรับ เอฟ ซี ไปที่องค์นี้นะครับเป็นปกโพนะครับ ประตูสวรรค์ทุ่งสะพานนะครับ จันทบุรีนะครับ ปกโพนี้ ตัวหนังสือคมชัด มีรอยพุทธบาทนะครับ องค์นี้ก็ปล่อยให้สามร้อยนะครับองค์นี้สามร้อย ไปที่หลวงพ่อแพรนะครับ แพรเก้าหนึ่งนะครับองค์นี้ นี้จะเป็นยันตอกนะครับ จะมีเสี้ยนวิ่งนะครับ ตรงที่ยันตอกนะครับ ดูง่ายครับ ผมชัดเม็ดตาคมชัด ด้านข้างรอยปั๊ม ชัดเจนนะครับตรงนี้ ถ้าใครชอบก็ โทร มาเลยนะครับเบอร์ไลน์องค์นี้ก็สามร้อยนะครับ นี่ก็ได้ วันละครั้งมาองค์หนึ่งสององค์นะครับองค์นี้ องค์นี้จะเป็นปกโพย้อยนะครับ เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับสองสี่เก้าห้า องค์นี้สมบูรณ์นะครับองค์นี้ คมชัด ยุคหลวงปู่นาคหลวงปู่หินนะครับ ด้านข้างจะมีรอยฝุ่น ด้านหลังเนี่ยจะมัน ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับองค์นี้ ปล่อยไปไม่แพงครับองค์นี้เอาไป เก้าร้อยแล้วกันครับองค์นี้ไม่แพง องค์นี้โดนล้างมานะครับองค์นี้ สวยจัดเลยองค์นี้ เป็นบางคุณพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้ ล้างมานะครับตรงนี้ เนื้อหนึบเลยนะครับตรงนี้ ถ้าใครชอบก็ทักมาเลยนะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี พิเศษเลยนะครับจะมีเม็ดเม็ด ตรงนี้เอาไป มีบินนิดหน่อยนะตรงนี้ ไปหนึ่งพันนะครับตรงนี้ เหรียญหล่อนะตรงนี้ เป็นหลวงปู่สุขวัด โพธารามนะครับองค์นี้ หลวงปู่สุขปลุกเสกครับองค์นี้ สร้างไว้ในที่ระลึก สร้างอุโบสถ วัดโพธารามพศสองสี่ หกหนึ่งนะครับ จะเบอร์นะ นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้ดูง่ายนะครับ ตะกั่วเก่าจริง องค์นี้ปล่อยไว้ที่ หนึ่งพันบาทนะครับองค์นี้ ไม่เกินหลักพันนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อลีนะครับ ปีศูนย์แปด องค์นี้มีรอยถอดแล้ว องค์นี้ไม่ขายแล้วกันนะองค์นี้เอาไว้ก่อน ปีศูนย์แปดแล้ว ปีพศศูนย์แปดนะ ตรงนี้ตื้นไปหน่อย เอาไว้ก่อนแล้วกันครับตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้พอองค์นี้นะครับ ใครชอบ องค์ไหนนะครับแคปรูป โทรมาเลยนะครับหรือไลน์ก็ได้นะครับศูนย์หกห้าสี่เก้าศูนย์เก้าเก้าสองหก ที่จริงก็มีหลายองค์นะครับ แต่มีเพื่อนๆเบ่งไปแล้ว เหลือไม่กี่องค์เองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ